ดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับทีนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมแล้วนะครับอันนี้ผู้ชมเคยมีปัญหานี้ไหมครับเนี่ยเอ่ออันนี้คืออ่างล้างหน้านะครับเนี่ยแต่ว่าเอ่อเจ้าของบ้านเขาล้างจานลงไปนี้ด้วยเนี่ยเลยทำให้ เอ่อ เวลาเนี่ยเปิดน้ำใส่หรือล้างอะไรเงี้ยเนาะเลยมันไม่ไหลเลยเนี่ยตันตันเลยนะครับเนี่ยแล้ววันนี้ผมมีวิธีการ เอ่อ ทำให้เอ่อท่อที่ตันเนี่ยหายไปนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยอันนี้เลยผู้ชม นี่ตรงเนี้ยเอ่อ มันเป็นปลายท่อที่มาจากอ่างล้างหน้านะครับนี่มันจะไปทางโน้นไปทางโน้นเราไปต่อไปต่อทางโน้นเลยครับเห็นไหมเห็นท่อไหมอ่านี่วิธีทำก็คือนี่เราใช้ ใช้อันนี้นะครับเนี่ย อันนี้จะเป็น สายยางนะครับเนี่ยสายยางหนึ่งนิ้วครึ่งแต่ว่ามันสายยางมันจะต่อกับ เอ่อท่อหนึ่งนิ้วได้นะครับแต่ถ้าผู้ชมไม่มีไม่มีสายยางเนี่ยก็ใช้เอ่อข้องอ ข้องอเอ่อนี่นี่ หนึ่งนิ้ว ข้องอหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็มีเอ่อท่อ พี วี ซี เนี่ยต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมใช้สายยางนี่แล้วก็ เสียบไปแบบนี้เลยครับนี่เห็นไหมนี่เสียบแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวเนี่ย ดัน แข็งหน่อยนะครับอ่านี่ อย่างนี้ แล้วเรายกปลายขึ้นแบบนี้นะครับผู้ชมนี่เราอันนี้เราใช้ปากเป่าอันนี้ผมล้างมาสะอาดแล้ว อันนี้เป่า นี่เป่าแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเป่าอีกทีนะนี่เป่าแบบให้ลมมันไป อ่าเดี๋ยวผมจะ ชักสายออกแล้วตรงนี้นะอ่าดูนะครับผู้ชม เอ๊มายัง อ่ะไม่มาเอาไหม เหมือนมัน ตันอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับอันนี้นี่นี่เห็นไหมมาแล้วโอ้โหดูมันเป็นเออเป็นเมือก เห็นไหมเป็นเมือกอะไรไม่รู้นะครับผู้ชม ดู มันน่าจะเป็นเอ่อตะไคร่น้ำที่มันจับอยู่ในท่อนะครับเห็นไหม นี่ไหลแล้ว เดี๋ยวเลยผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูไปดูในเอ่อที่อ่างล้างจานอีกทีนะครับว่ามัน มันไหลคล่องหรือยังอ่ะไปดูกันเลยอันนี้ดูเลยทุกคนนี่ เห็นไหมนี่ไม่ตันแล้วเห็นไหมนี่ ไหลยังดีเนี่ยเห็นไหม นี่แจ๋วเลย อ่าถ้าผู้ชมมีปัญหา แบบถ้าเอ่ออ่างล้างมือแบบนี้นะถ้าตันก็ลองใช้วิธีที่ผมสาธิตให้ดูนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ